สวัสดีครับ วันนี้เชฟโคโลราโด เอ็ม วาย นะครับผมมาใส่ไฟ Daylight นะครับผมนี่นะครับ เปิดไฟ Daylight เลยครับ อ่านี่นะครับผม เป็นตัวสว่างนะครับ นี่นะครับ อ่า นี่นะครับ แล้วก็เพิ่มเติมไฟตัดหมอกเลยให้ดูก่อนความสวย ไฟ Daylight อ่า นี่นะครับ งานเทียบแท้เลยนะครับ นี่นะ สวยๆ แสงขาวๆอย่างนี้นะครับ ครับเปิดไฟหน้าหน่อยครับ ก็จะมีไฟหน้าซีนอนนะครับ ไฟตัดหมอก แอล อี ดี ไฟตัดหมอก แอล อี ดี โอเค ติดแล้วครับ สวยๆ อย่างนี้เลยนะ นี่นะครับ นี่ครับ สนใจสอบถามได้นะครับ ไฟ Daylight นะครับผมของเชฟโคโลราโดนะครับ